คนเสพนำหน้าคนค้าตามหลังในการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจมักเลือกตรวจค้นเฉพาะบุคคลหรือยานพาหนะต้องสงสัยเท่านั้น คนที่ไม่ผิดไม่ต้องกลัวครับส่วนคนที่กระทำความผิดมักแสดงพิรุธเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดูอย่างพ่อหนุ่มรายนี้สิครับ เห็นตำรวจคิดจะใส่เกียร์หนีแต่ก็ไปไม่รอดถูกล็อกตัวไว้ได้ ค้นตัวอยู่นานสองนานไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายไม่มีอะไรผิดแล้วจะหนีทำไม ถามไปถามมาเลยต้องยอมรับมันเสียเลยว่าเสพมา2 เม็ด แถมตบท้ายด้วยเหล้าถึงว่าหายังไงก็ไม่เจอสงสัยจะเสียดายของหรือไม่ก็กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจค้นเจอนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาตัวจริง จากคนเสพลองมาดูพฤติกรรมของผู้ค้ารายย่อยกันบ้างครับ ขับรถจะเอาของไปส่งให้ลูกค้าแบบ Delivery ส่งตรงถึงมือถึงบ้านบริการส่งยาแบบนี้ไม่ดีเลยก็รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายบ้านเมืองไปทำมาหากินอย่างอื่นดูจะเข้าท่ากว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนี่เป็นยาไอซ์ใส่ซองน้ำหนัก2 กรัมกว่าพร้อมถุงแบ่งที่กำลังขับรถเอาไปส่งลูกค้าย่านพระราม2ไม่รู้ว่าจะถูกคอมเพลนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือโดนจับข้อหาครอบครองยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายค้าขายแบบนี้มีแต่เป็นการทำร้ายสังคมทำลายประเทศผู้ที่คิดจะค้ายาเสพติดต้องดูไว้เป็นตัวอย่างคิดจะหาเงินทางลัดแล้วเลือกทางนี้ขอบอกว่าเป็นทางลัดลงนรกมากกว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ทั้งคนเสพทั้งผู้ค้าต้องไปนอนที่เดียวกันทั้งนั้นก็คือห้องขังเท่านั้นครับ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี